ได้ประดับประดาตกแต่ง โดยที่ขออนุโมทนากระบี่กระบองโยมอาจารย์ป่องจิต หลวงพ่อเที่ยงน่วมมานาอาจารย์ป่องน่วมมานา และขออนุโมทนากับคณะญาติโยมและคณะพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้นำอาหารข้าวหวานอันประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดกองงานเจ้าคณะใหญ่หนกลาง พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดทิพยญาติการามซึ่งวันนี้ ได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่งที่หลวงพ่อท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ท่านได้โปรดมีเมตตามาเป็นประธานในการครั้งนี้ข้าวโพดคั่วท่านพระครูสารกิจไพศาลผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวง ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดยา